หยุด วางมือถือลงเดี๋ยวนี้ ถ้าคุณเห็นราคา 4,468 ดอลลาร์ แล้วคันไม้คันมืออยากกด buy ตาม ห้ามเด็ดขาด เพราะนี่คือกับดักกระทิง หรือ Bull Trap ที่โหดที่สุดของวัน ฟังผมให้ดีนะครับ ที่ราคามันพุ่งทะลุ 4,450 ขึ้นมาถึงตรงนี้ ไม่ใช่เพราะแรงซื้อจริง แต่เจ้ามือจงใจลากขึ้นมา เพื่อกิน stop loss ของขา short และหลอกให้รายย่อยอย่างคุณไล่ราคาบนยอดดอย สถาบันการเงินไม่ได้ซื้อตรงนี้ครับ พวกเขากำลังรินขายใส่คนที่กำลังโลภ กราฟ1ชั่วโมง เกิดสัญญาณ RSI Divergence ซ้ำซ้อน แปลว่าแรงส่งหมดแล้ว ถ้าหลุด 4,450 ดอลลาร์ลงมาเมื่อไหร่ มันจะทิ้งดิ่งลงไปหา 4,400 ดอลลาร์ทันที ถ้าคุณเข้าตรงนี้ คุณไม่ใช่ผู้กล้า แต่คุณคือคนจ่ายรอบวง กำเงินสดไว้ครับ เชื่อผม รอให้ฝุ่นจาง แล้วรอช้อนตอนมันย่อ ผมคำนวณจุดรอช้อนที่ได้เปรียบไว้ใหม่แล้ว อยู่ในคอมเมนต์ปักหมุด ไปดูแล้วตั้ง pending order รอไว้เลยครับ